ขอให้ทุกท่านมั่นใจมาตรฐาน
ปศุสัตว์ไทย
ปศุสัตว์ไทย
เราเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง
ไม่รองใคร
ไม่รองใคร
มาตรฐานปศุสัตว์ไทย
เทียบเท่ามาตรฐานโลก
เทียบเท่ามาตรฐานโลก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เราอยู่กับท่านปศุสัตว์เขตเจ็ดนะครับซึ่งดูแลพื้นที่นี้ประมาณกี่จังหวัดนะฮะ
แปดจังหวัดครับ
แปดจังหวัดและเป็นจังหวัดที่สำคัญจะจากภาคกลางและล่องไปสู่ใต้จากใต้ขึ้นมาณ ปัจจุบันนี้ การสร้างมาตรฐาน ให้วงการปศุสัตว์ของไทยเราเป็นที่เชื่อถือเนี่ย ต้องเรียนถามท่านว่าหลายมาตรการที่เราดูแลรับผิดชอบและเราทำอยู่ณขณะนี้นะครับ
สำหรับสำนักงานปศุสัตว์เขตเจ็ดนะครับก็เป็นหน่วยงานส่วนกลางซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคนะครับขออนุญาตนำเรียนก่อนเรามีพื้นที่รับผิดชอบแปดจังหวัดนะครับในภาคกลางภาคตะวันตกนะครับก็ตั้งแต่จังหวัดนครปฐมราชบุรี กาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็สมุทรสาครสมุทรสงคราม นะครับมีหน่วยงาน ที่อยู่ในกำกับดูแลทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบห้าหน่วยงาน นะครับก็เป็นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแปดหน่วยงานนะครับก็มีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับมีด่านกักกันสัตว์ อีกหกด่านนะครับมีศูนย์วิจัยบำรุงพันธุ์สัตว์อยู่สามที่ มีศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์สี่ที่นะครับมีศูนย์ผสมเทียมศูนย์ผลิตน้ำเชื้อสุกรและศูนย์ทดสอบสมรรถภาพพ่อพันธุ์โคเนื้อเนี่ยอย่างละหนึ่งที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์นะครับซึ่งทำหน้าที่ตรวจ โรคต่างๆครับชันสูตรโรคสัตว์ตรวจสารตกค้างที่อาจจะปนเปื้อนมากับ นะครับสินค้าปศุสัตว์นะครับเราก็มีหน่วยงานอยู่ที่กำกับดูแลอยู่ทั้งสิ้นยี่สิบห้าหน่วยงานนะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานที่ผมว่าเนี่ยครับก็จะมีภาระหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับในในแต่ละด้านที่ที่แต่ละหน่วยงานรับผิดชอบนะครับจะมีทั้งเรื่องสุขภาพสัตว์นะครับอันนี้ก็จะมีสำนักงานสัตว์จังหวัด เป็นหลักในการดูแลอยู่แล้วนะครับในส่วนเรื่องมาตรฐานนะครับก็อย่างที่ท่านถามนะครับก็มีการดูแลตั้งแต่ ฟาร์ม ถึง from farm to table นะครับก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำคือตั้งแต่โรงงานผลิตอาหารสัตว์เลยนะครับเรามีกำกับดูแลวัตถุดิบคุณภาพอาหารสัตว์นะครับที่ปลอดภัยไม่มีสารพิษปนเปื้อนนะครับเพราะว่าถ้ามีสิ่งปนเปื้อนมาให้มาให้สัตว์กินเนี่ยมันก็จะมีผลตกค้างมาถึงคนในในในขั้นตอนที่เราบริโภคด้วยนะครับ เรามีการดูแลตั้งแต่ โรงอาหารไปแล้วที่ฟาร์มนะครับเรามีมาตรฐาน จี เอ พี นะครับที่สำหรับเป็นมาตรฐานที่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต่างๆแต่ละรายละเอียดแต่ละมาตรฐานแล้วก็จะมีข้อกำหนดนะครับว่าจะต้องปฏิบัติยังไงเลี้ยงยังไงให้ถูกสุขอนามัยนะครับ สำหรับฟาร์มเนี่ยเรายังมีมาตรฐานอีกอันหนึ่งคือสำหรับเกษตรกรรายย่อยนะครับกรมปศุสัตว์เราไม่ได้ดูแลแต่รายใหญ่นะครับ <laughs> เราดูแลรายย่อยด้วยคำว่ารายย่อยเนี่ยด้วยด้วยทุนด้วยกำลังที่เขาอาจจะพัฒนาฟาร์มยังไม่ถึงขั้น จี เอ พี เราก็มีฟาร์ม choice ให้เขาเลือก option เป็นฟาร์ม จี เอฟ เอ็ม ก็เป็นฟาร์มที่มีการจัดการที่ถูกสุขอนามัยนะครับแต่อาจจะจะลดระดับลงมานิดหนึ่งครับ
ครับ
มาจากโรงอาหารไปฟาร์มก็ไปถึงกระบวนการกลางน้ำก็คือโรงฆ่ากับโรงชำแหละนะครับก็มีโรง ใหญ่ๆก็มีทั้งโรงฆ่าโรงชำแหละสุกรนะครับก็มีหลายพื้นหลายอยู่หลายแห่งในพื้นที่เขตเจ็ดเรานะครับจนถึงสุดท้ายออกจากโรงชำแหละก็ไปสถานที่จำหน่าย นะครับถึงผู้บริโภคอันนั้นก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับเราก็มีการรับรองทั้งสถานที่จำหน่ายเช่นปศุสัตว์โอเคถ้าท่านเคยเห็นเนาะก็จะเป็นการรับรองสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์สถานที่รับรอง
นะครับ
รับรองสถานที่จำหน่ายไข่นะครับนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมาตรฐาน คิว นะครับอันนี้จะเป็นการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์เลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่นะครับซึ่งจะมีการอันนี้เป็นมาตรฐานที่เข้มข้นนะครับเพราะเราจะมีการดูแลตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำอย่างที่ผมบอก นะครับคือจะต้องมาจากฟาร์ม จี เอ พี มาจากโรงฆ่า จี เอ็ม พี จนมาถึงจำหน่ายที่โอเคที่ว่าแล้วยังมีการ มีมาตรการซึ่งสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับถ้าเราสงสัยผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนส่วนไหนเนี่ยเราก็สามารถสืบกลับไปได้เลยว่ามันมาจากโรงฆ่าฆ่าเมื่อวันไหนมาจากฟาร์มไหนนะครับเพื่อที่จะไปค้นหาสาเหตุถ้าเกิดกรณีที่มีปัญหานะครับ ก็เป็นขั้นตอน ครับที่ที่เราดูแลครับ
ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ เอ่อ เชื่อว่า พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศนี่ เขาจะมั่นใจ ผลิตผลผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ไทยได้
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้ว ไม่ใช่แค่อันนี้ไม่ใช่แค่มาตรฐานไทยใช่ไหมครับมันเป็นมาตรฐานโลกเลย
ครับที่ผมว่าเนี่ยเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับที่เราว่าถ้า มาตรฐานส่งออกเราก็จะมียกระดับจากโรงฆ่า จี เอ็ม พี ธรรมดาผมยกตัวอย่างเนาะมันก็จะเป็น อี เอส ที นะครับก็จะมีมาตรฐานที่ที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่าเราส่งออกเราก็ต้องทำตาม ทำตามข้อกำหนดของประเทศผู้ผู้สั่งซื้อเรานะครับอันนั้นก็จะมีมาตรการตรวจสอบ อย่างเมื่อเร็วอย่างเร็วๆเนี่ยก็จะมีหน่วยงานจากสหราชอาณาจักรมาตรวจสอบระบบการผลิตไก่เนื้อเพราะเราส่งไก่ไปขายเขานะครับอันนั้นเขาก็จะมีมาตรฐาน นอกจากมาตรฐานที่เราทำแล้วเราไปไปโชว์ให้เขาเห็นเนี่ยเขาก็มีการสุ่มมาตรวจว่าไอ้ที่เราทำกระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเขาก็จะมีทีม auditor ของเขามาเลย มีทีมสัตวแพทย์มาจากนู่นก็มามามาตรวจอีกทีว่าเราทำได้ตามมาตรฐานที่เราแสดงให้ให้เขาดูหรือเปล่าครับอันนั้นก็จะมีหน่วยงานส่วนกลางมีอะไรมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยและก็ ผู้บริโภค
ครับ
ครับ
ก็สำหรับปศุสัตว์นะครับก็ มาตรฐานเนาะผมว่าเชื่อมั่นได้นะครับเรา ดูแลรับผิดชอบผู้บริโภคนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยัง ปลายน้ำอย่างที่ผมว่านะครับมีขบวนการสุ่มตรวจ สินค้าทุกขั้นตอน นะครับตั้งแต่ที่ฟาร์มตั้งแต่เป็นวัตถุดิบเป็นอาหารสัตว์เลยนะครับจนถึงเป็นผลิตภัณฑ์ ที่เป็นเนื้อไปพร้อมไป ให้ท่านไปสามารถนำไปประกอบอาหารเนี่ยเรามีขั้นตอนทุกขั้นตอนรวมถึง การเลี้ยงปศุสัตว์ปัจจุบันนะครับก็ไม่ได้เน้นเรื่องผลผลิตอย่างเดียวนะครับเราเน้นเรื่องสวัสดิภาพสัตว์นะครับสัตว์ที่เลี้ยงก็ต้องอยู่อย่างสบายตามสมควรนะครับแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะเนาะเราก็ต้องอยู่กับชุมชนอยู่กับสังคมนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าท่านไปหมูหลุมเนาะท่านก็ไปมาแล้วท่านก็จะเห็นว่ามันมีขั้นตอนมีมีขั้นตอนวิธีการมีนวัตกรรมซึ่งจะช่วยลดกลิ่นลดแมลงต่างๆนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นได้ว่านะครับกรมปศุสัตว์เราดูแลรับผิดชอบตลอดห่วงโซ่การผลิตครับเพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคครับผม
ด่านกักกันสัตว์มีทั่วประเทศ ถึงห้าสิบเก้าแห่ง และนี่คือด่านกักกันสัตว์ที่เพชรบุรี อำเภอชะอำนะครับ จึงอยากจะทราบว่าด่านกักกันสัตว์เนี่ย หน้าที่สำคัญ ของเขาคืออะไรครับ
ครับ ก็โดยชื่อก็บอกอยู่แล้วฮะว่าเป็นด่านกักกันสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ย การควบคุมการกำกับการเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็ซากสัตว์ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือว่าสัตว์ปีกนะครับเราก็ต้องต้องมีการตรวจสอบนะครับเวลามีการเคลื่อนย้ายผ่านด่านทั้งขาล่องใต้แล้วก็ขาขึ้นกรุงเทพครับก็จะมีการตรวจเรื่องของใบอนุญาตนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็จำนวนเนี่ยตรงไหมนะครับแล้วก็รวมถึงชนิดสินค้ากรณีที่เป็นซากเนี่ยว่าตรงกับใบอนุญาตหรือเปล่าก็คือตรงปกหรือเปล่านะครับก็อาจจะมีการสุ่มเปิดตรวจดูว่าข้างในเป็นยังไงแล้วก็สำหรับสัตว์มีชีวิตเองเราก็จะมี นอกจากดูเรื่องของใบอนุญาตแล้วจะไปดูเรื่องของวิการของโรคด้วยว่าสัตว์ที่เคลื่อนย้ายมาเนี่ยเป็นยังมีสภาวะของโรคอยู่หรือเปล่านะครับถ้าถ้าไม่มีเราถึงจะปล่อยลงไปต่อแต่ถ้ามีเนี่ยเราก็ ต้องเอา มีการดำเนินคดีในสัตว์ชุดนั้นนะครับเพื่อจะกักกันโรคนะครับแล้วก็ เพื่อเป็นความปลอดภัยของของสัตว์ในพื้นที่แล้วรวมถึง เรื่องของการบริโภคภายในพื้นที่ไม่ให้เกิดผลกระทบด้านโรคระบาดครับ ครับ อันนี้หลักๆ
เราเราเอามากักเขาไว้ก่อนแล้วก็ตรวจสอบจนโรคนั้นมันหมดไปแล้วถึงจะอนุญาตให้
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็อาจจะมีเรื่องของการรักษากรณีสมมติถ้าเป็นเป็นโรคเนี่ยนะครับบางโรคที่มันสามารถรักษาได้นะครับอย่างเช่นเป็นโรคปากและเท้าเปื่อยเนี่ยเราก็เอาสัตว์ชุดนั้นนะฮะลงไปกักแล้วก็รักษานะครับแล้วก็ ดูแลบำรุงร่างกายต่างๆจนครบจนมั่นใจว่าไม่เป็นโรคแล้วเราก็ถึงจะออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายต่อไปให้นะครับ
แต่ถ้า ไม่สามารถรักษาได้ เราก็ต้องทำลาย
ใช่ครับก็มีบางกรณีอย่างเช่น บางโรคนะครับซึ่งซึ่งไม่มียารักษาโดยเฉพาะกลุ่มพวกกลุ่มพวกไวรัสซึ่งแล้วก็ไม่ได้มีวัคซีนนะครับอย่างเช่นโรคอะฮิวาแอฟริกันในสุกรนะครับก็ตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องทำลายทำลายเลยนะครับแล้วก็มีการฝังทำลายหรือใช้วิธีเผาอันนี้แล้วแต่พิจารณาเรื่องของปริมาณของจำนวนแต่หลักๆถ้าเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยเราก็เลือกจะใช้วิธีในการเผามากกว่าเพราะว่าเวลาฝังเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องของสิ่งของที่มันเชื้อไวรัสที่มันยังตกค้างในสิ่งแวดล้อมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยของด่านเพชรบุรีจะมีการใช้วิธีการเผาในกรณีที่เป็นเชื้อไวรัสครับ
ที่ผ่านมาทั้งห้าสิบเก้าด่านก็ทำงานได้ผลเป็นอย่างดี
ใช่ครับใช่ครับก็ตามนโยบายนะครับของทางรัฐบาลของกระทรวงเกษตรแล้วก็ของทางท่านอธิบดีนะครับที่ให้กำชับเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนย้ายต่างๆนะครับ ผู้กระทำผิดทางกฎหมายไม่ว่าจะลักลอบหรือว่า ชาวบ้านทั่วไปที่ไม่มีความเข้าใจทางด้านกฎหมายเนี่ยเราก็จะมีการอธิบายในในเป็นเป็นครั้งครั้งรายรายเคสไปนะครับก็ต้องแยกในการปฏิบัตินะครับว่าชาวบ้านบางทีเนี่ย ขนวัวห้าตัวสิบตัว บ้านเขาอยู่ข้ามไปอีกนิดเดียวมันก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งละบางทีก็อาจจะไม่รู้เรื่องของ หลักเกณฑ์ในการเคลื่อนย้ายอันนี้ก็มีการให้ความรู้ไปนะครับแต่ถ้าในกรณีผู้ผู้ประกอบการซึ่งยังเขารู้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีการดำเนินคดีถ้ากรณีผิดครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็คือหน้าที่สำคัญของ
ด่านกักกันสัตว์ครับ
<laughs> ครับเรามาอยู่กับคุณวรวุฒินะครับ ในของ อะไรส่วนมาตรฐาน
การปศุสัตว์ครับ
อ่าส่วนมาตรฐานปศุสัตว์เขตเจ็ดนะครับ ทีนี้ในส่วนมาตรฐานเนี่ยนะครับของสำนักงานปศุสัตว์เขตเจ็ดที่ดูแลอยู่เนี่ย เรื่องโรงฆ่าสัตว์แล้วก็ ซากสัตว์อะไรพวกนี้ วันนี้เป๊ะไหมครับถูกต้องตามมาตรฐานไหมครับ
อ๋อถูกต้องครับ คือเนื่องจากว่ากรมปศุสัตว์เราเนี่ยเอ่อจะมีนโยบายเอ่อที่ให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมปศุสัตว์ก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปกำกับดูแลเอ่อผู้ประกอบการโรงฆ่าสัตว์นะครับ โดยมีการตรวจเอ่อ ตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์นะครับประจำทุกปีนะครับโดยมีพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับเพื่อไปกำกับดูแลผู้ประกอบการเนี่ย ให้มีกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอนภายในโรงฆ่านะครับรวมถึงในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการขนส่งนะครับต้องสะอาดถูกสุขอนามัยนะครับแล้วก็ในโรงฆ่าสัตว์เองเนี่ย ก็จะต้องมีพนักงานตรวจโรคสัตว์ทำหน้าที่ในการตรวจสัตว์มีชีวิตก่อนเข้าฆ่านะครับเพื่อให้มั่นใจว่า สัตว์ที่จะเข้าฆ่าเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับไม่เป็นโรคระบาดนะครับนอกจากนั้นก็จะต้องมีการตรวจเนื้อสัตว์ภายหลังจากฆ่ามาแล้วนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อสัตว์ที่ออกจากโรงฆ่าเนี่ย มีความสะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ดูแลและก็ควบคุมอยู่ตรงนี้นะฮะผู้บริโภคมั่นใจได้
มั่นใจได้ครับผม
อ่าอ่า
ครับ แล้วก็นอกจากเรื่องของการกำกับดูแลโรงฆ่าสัตว์แล้วเนี่ยนะครับทางกรมปศุสัตว์เราก็ยังมีโครงการ สถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคหรือว่าปศุสัตว์โอเคนะครับซึ่งโครงการนี้กรมปศุสัตว์เราจะให้การรับรองสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์นะครับที่ผ่านการตรวจประเมินในเรื่องของความสะอาดเรื่องของสุขลักษณะนะครับ นอกจากนั้นก็จะยังมีเรื่องของระบบการตรวจสอบย้อนกลับที่สามารถตรวจสอบสินค้าปศุสัตว์ที่จำหน่ายภายในร้านสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปยังแหล่ง ต้นน้ำของแหล่งผลิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนประชาชน ให้เลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์หรือว่าเนื้อสัตว์จากสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองมีตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคจากกรมปศุสัตว์ครับ
อ่า
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ปศุสัตว์โอเค
Yes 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 ดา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 
Yes yes yes.
ดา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  มาตรฐานปศุสัตว์ไทยเขาดังไกลไปทั่วโลกาใครสั่งอาหารมามาตรฐานของเราดังไกลฝรั่งมังค่า ยังยกนิ้วให้ยังไงมาตรฐานปศุสัตว์ไทย เขาดังไกลไปทั่วโลกเอ่ยอ้าวแต่ดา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  ดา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 ขอให้ทุกท่านมั่นใจมาตรฐานของ ปศุสัตว์ไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง